พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อที่ 10 ถึงข้อที่ 11 บันทึกว่า เมื่อคนชอบธรรมอยู่เย็นเป็นสุข บ้านเมืองก็เปรมปรี และเมื่อคนอธรรมพินาศ ก็มีเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี โดยพรของคนเที่ยงธรรม บ้านเมืองก็เป็นที่ยกย่อง แต่โดยปากของคนอธรรม บ้านเมืองก็ล่มจม ข้อคิดจากพระวจนะ บ้านเมืองกับคนชอบธรรม 1. บ้านเมืองจะเป็นสุข คนชอบธรรมต้องอยู่เย็นเป็นสุข ไม่ใช่คนชอบธรรมต้องทุกข์ร้อน 2. บ้านเมืองจะเป็นสุข เมื่อคนอธรรมรับผลของความอธรรม และความอธรรมต้องพินาศไป 3. บ้านเมืองจะเป็นสุข เมื่อคนดีลุกขึ้นมาทำดี คนชอบธรรมลุกขึ้นมาเป็นพระพร 4. บ้านเมืองจะเป็นสุข ต้องทำทุกทางไม่ให้คนชั่วลุกขึ้นมาทำชั่ว ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ